นำศาสตร์เหล่านี้มาผสมผสานเพื่อจรรโลงพระศาสนา ให้คนรู้จักคำว่า พุทธพราหมณ์เป็นอย่างไรหรือบัณฑิตในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ โต๊ะกลางนะครับคือ อาอีของเรานะครับหรือ ที่ คนทั่วไปคงจะรู้จักท่านในนามของ คุณอรุณหญิงพรสุริยพันธ์นะครับ ขอเรียนเชิญครับอีครับ กับอีกท่านหนึ่งครับขอเรียนเชิญท่านพลโทไกรฤกษ์ขันทองคำครับหน้าโต๊ะเลยครับ ขอเรียนเชิญคุณสมชัยครับโต๊ะ พระโพธิสัตว์เจ้านะครับ ครับ วันนี้ท่านเดี๋ยวอย่าเพิ่งจุดครับขอด้านนู้นครับ ขอเพลง เสมอเข้าที่ครับ อยากให้ทุกคนตั้งจิตนะครับตั้งจิตวันนี้ผมทุกทีผมจะขึ้นเพลงเข้าที่ก่อนแล้วให้ประธาน ค่อยเชิญประธานแต่วันนี้ผมอยากให้ประธานทั้ง3ท่านนะครับได้ยืน มองพินิจพิจารณาสิ่งที่อยู่ตรงหน้าท่านทั้งหมดว่านี่คือศาสตร์ที่เราจะจรรโลงเอาไว้ให้ยาวนาน แสนนานนะครับให้เป็นสมบัติของชาติให้เป็นสมบัติของ พระศาสนา